สวัสดีครับ ผม Conaxy นะครับจากทีม Buriram United Esports นะครับอันนี้อยู่กับรายการโปรมาเอง by Zowie ใน อี พี แปด นะครับผม
เริ่มจากตัวเปล่าก่อนนะฮะ ตัวเปล่านี้จะเอ่อตอนเล่นเกมมาจะมีเข็มขัดให้นะครับ เข็มขัดนี้ก็สามารถใส่ของได้ในปริมาณ ห้าสิบ นะครับผม ถ้าถอดไปก็จะลดขึ้นไปอีกนะฮะ โอเคมา เริ่มจากกระเป๋าหนึ่ง กระเป๋าหนึ่งจะมีความจุอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะใส่ของได้ในปริมาณที่พอดีนะครับ แล้วก็การที่เราใส่เสื้อเกราะเข้าไปด้วยเนี่ย เสื้อเกราะนี่ก็เป็นการบวกช่องเก็บของเพิ่มนะครับ บวกอีก ห้าสิบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกราะหนึ่ง เกราะสอง เกราะสาม ก็เป็นความจุเดียวกันหมดเลยนะครับ ผมใส่เกราะสาม โอเค ครั้งแรกนะครับ ของนี้นะครับเป็นกระเป๋าเลเวลหนึ่งกับเกราะหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งก็พอปริมาณแหละ แต่ว่าไม่สามารถเก็บได้เยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างแรกเลยกระสุนนะครับ ถ้าเป็นปืน ถ้าเป็นกระเป๋าหนึ่งนะครับ ก็แนะนำว่า กระสุนเนี่ย ควรจะมีสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ครับ เอาไว้เคาะสองปืน ถ้าเป็นกระเป๋าหนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม เพิ่มซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ ไอเทม boost ก็ยาน้ำสักสาม ยาส้มสักหนึ่งครับ แล้วก็ผ้าพันแผลสักห้าอัน First Aid สามอัน อันนี้ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าของก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้คือเซตที่แบบว่าพร้อมเล่นพอสมควรเหมือนกัน แค่กระสุนอาจจะน้อยหน่อยก็ต้อง make การนี่ make การใช้ดีนะครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นพวก option นี่ก็ระเบิดเนี่ยหนึ่งลูกอะหนักยี่สิบเจ็ดใช่ไหม สองอันเนี่ยเท่ากับเกราะตัวหนึ่งเลยระเบิด ระเบิดถ้าเป็นกระเป๋าหนึ่งก็แนะนำมีสักสองลูกก็ได้ครับ ถ้าเป็นกระเป๋าหนึ่งระเบิดสักสองลูก แฟลชสองลูกนะครับ แล้วก็ควันอีกสักสามลูก ได้แฟลชอีกสองลูก ควันอีกสามลูก ได้ไฟอีก แล้วก็เหลือของอีกนิดนึงที่จะเก็บก็เก็บได้หมดเหมือนกันครับผม กระเป๋าเลเวลสองนะครับ นี่พอเป็นกระเป๋าเลเวลสองเนี่ย ช่องก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกใกล้เกือบเท่ากระเป๋าสามแล้ว ถ้าเป็นกระเป๋าสองเนี่ยก็เป็นนี่เลยครับ First Aid สี่ครับผม ไอเทม boost ก็ ไอเทม boost ผมมองว่าสักหนึ่งสามเนี่ยกำลังดีอยู่นะครับ แล้วก็กระสุนนะ ถ้าเราเล่นปืนเดียวกันใช่ปะ ถ้าเราเล่นปืนเดียวกันนะอย่างน้อยก็สำหรับผมนะ เงินเพลินหน่อยก็เนี่ย มานี้นะครับ สองร้อย สองร้อยนี่มี option มีมี nade นะ อันนี้รวมรวม nade ยังไม่รวมควันรวมแฟลชรวมไฟนะ ซึ่งมันใส่ได้พออยู่แล้ว สมมุติเราแข่งเราเล่นอย่างเงี้ย เราเล่นปืนกลเป็นปืนลูก เจ็ดจุดหกสอง ใช่ไหม ถ้าเรามีปืนเคาะเป็น ห้าจุดห้าหก เราก็ make ได้ครับ กระสุนแล้วก็มาเพิ่มเอา ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นพวกผมในแข่งก็จะเน้นกระสุนเคาะมากกว่านะ จะไม่เยอะประมาณนี้นะ ก็ประมาณสักสองร้อยก็ได้ครับ อะไรอย่างงี้ แล้วก็ใส่ option เข้าไปเพิ่ม หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ว่าปืนกลน่ะ ถ้าสมมติเป็นสองปืนอย่างงี้ ก็ปืนกลน่ะ แค่ร้อยเดียวพอ อยู่แล้ว ปืนกลประมาณร้อยหนึ่งใช่ไหม ก็ยิงได้ประมาณสองรอบสองเซต อีกอย่างหนึ่งเรามีปืนเคาะอยู่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับ แต่ทีนี้พอเป็นกระเป๋าสามเนี่ยก็บอกเลยว่าอู้ฟู่นะครับ ใช้คำว่าอู้ฟู่ ก็คือไม่ว่าจะเล่นปืนกลที่มันเป็นปืนเดียวกับสไนเคาะหรือว่าแยกปืนกันนะ สุดท้ายแล้วอะของมันเก็บพออยู่แล้วครับ แต่สุดท้ายอะ เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ มันความเขาเรียกว่าความสำคัญกระสุนก็สำคัญครับ แต่ว่า option น่ะสำคัญสุด ต่อให้เรากระสุนน้อยๆเลย แต่เรามี option อย่างนั้นมันก็ มันก็มันต้องทำให้มัน balance กันนะครับกระสุนพอยิงที่พอดีแล้วก็ option เยอะพอดีให้มันแบบ balance กันนะครับเพราะเกมนี้ส่วนใหญ่ก็เน้น option กันอยู่แล้วใครทุกคนก็รู้กันอยู่นะครับก็จัดกระเป๋ากันดีๆนะครับผมส่วนใหญ่พวกยาอะไรพวกนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็ option น่ะก็อย่างที่ผมบอกเลยลอง make ดูเอาครับขนาดแต่ละกระเป๋ามันจัดได้ดีอยู่แล้วแล้วก็มาถึงเรื่องเก็บของนะครับปกติเราเล่น rank ใช่ไหมลงบ้านมาอย่างเงี้ยมันจะมีเทคนิคเก็บของไวอยู่คือคลิกขวาที่ปืนแล้วก็ลากลากเมาส์เห็นปะมันจะไวแต่ถ้าสมมุติเราคลิกขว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 าเก็บอย่างเงี้ยมันก็จะช้าแต่ถ้าแต่ถ้าเราลงมาหมุนตัวมาเลยปุ๊บเนี่ยคลิกขวาที่ปืนแล้วก็ลากลากแป๊บเดียวได้ละหรืออีกอย่างหนึ่งถ้ายังไม่ชินก็ลงมาปุ๊บแล้วก็ลากรัวๆอย่างเงี้ยก็ได้มันใช้ความไวเป็นหลักครับในการแย่งปืนกับผู้ศัตรูนะที่ว่าโดดเนียนอะไรเงี้ย
พี่แค่ลืมเก็บหมวกไว้กัน
ถ้าแพ้น็อก
Zowie เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เค จอ eSport Gaming Monitor ที่ปรับปรุงยกเครื่องจากรุ่นเก่า ถูกออกแบบเพื่อเป็นจอมอนิเตอร์สำหรับการเล่นเกม ที่ได้ความเห็นจากนักกีฬา eSport เพื่อให้ตอบสนองต่อการเล่นเกมให้โดนใจเกมเมอร์สุดๆ มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม โดยตัวเครื่อง Zowie เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เค จึงมีการใช้เป็นสีดำเป็นหลักและตัดด้วยสีแดงที่ตัวฐานซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ เรียกได้ว่านอกจากคุณภาพสูงแล้วยังหล่อเหลาเอาการอีกด้วยครับทาง Zowie ได้ปรับปรุงปรับระดับความสูงของหน้าจอและการหมุนของจอเพื่อให้เหมาะสมต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น ลดขนาดฐานจอให้เล็กลงเพื่อช่วยเพิ่มพื้นให้กับนักกีฬามีการเคลื่อนไหวทั้งการวางเมาส์และคีย์บอร์ดให้เหมาะสมกับแต่ละคน และเพิ่มพื้นที่สำหรับวางหูฟังบริเวณด้านหลังของจอนอกจากนี้ Zowie ยังได้ทำการย้ายปุ่ม setting ต่างๆ ไว้ไปด้านหลังเครื่องทำให้ขอบจอบางลง และทำให้ตาของผู้ใช้งานไม่ถูกรบกวนไปเพราะโฟกัสกับไฟแสดงสถานะของหน้าจอ แต่อย่างไรก็ตามจะให้กดปุ่มข้างหลังเครื่องก็คงไม่สะดวกทาง Zowie จึงได้มีการนำ S-Switch แบบใหม่ที่สามารถเลื่อนได้สี่ทิศทางมาใช้สำหรับควบคุมหน้าจอเพื่อความสะดวกมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ไม่ได้มีเพียงแค่สะดวกต่อการตั้งค่าเท่านั้น แต่เจ้า S-Switch ยังสามารถทำหน้าที่จดจำค่าต่างๆที่เราตั้งค่าเอาไว้ได้อีกด้วย เนื่องจากบางครั้งพวกเรา บี อาร์ ยู PUBG ก็ต้องมีการสลับการตั้งค่าให้เหมาะสมกับการใช้งาน ไม่ว่าจะการแข่งขัน ดูหนัง ซีรีส์ หรือเพื่อผ่อนคลาย หลังจากการแข่งขัน S-Switch ตัวนี้จึงทำหน้าที่จดจำการตั้งค่าที่เราตั้งเอาไว้โดยไม่ต้องกลับไปตั้งค่าใหม่ เรียกได้ว่าทำให้พวกเราสบายสะดวกมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมและฝากติดตามพวกเราทีม Buriram United Esports PUBG ด้วยนะครับ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นใครมาสอนเทคนิคจริงๆในเกม PUBG อีก ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ